โอ้ย โอ้ เรียบร้อย ที่สองที่ห้าเป็นนั่น วี พี ครับ ไม่เจ็บไม่จนนอนกลับเดินทางกลับโดยสภาพครับนอนหลับฝันดีและกลับราตรีสวัสดิ์ เรียบร้อย ขยับกลับมานำอีกครับเข้าสู่กระบี่ไม้ที่สองครับของทางด้าน วี ไอ พี พี ที ที
ขี้หลีพี่สาวโอ้โหตั้งเอง
เข้าเพื่อเสมอครับเซฟประกบความได้เปรียบครับ เรียบร้อย หลอกเล่นทางไปได้ครับ อาเนนก้าครับเรียบร้อยครับ ตีขยับขึ้นนำครับทางด้านโอลิฟิน เสมอครับเซฟเพื่อกลุ่มความได้เปรียบครับ เรียบร้อย กลับมาสมันเกอร์เสมอกันครับ แล้วส่งกระบี่ไม้สองลงมาครับทางด้านโอลิฟิน โอ้ย โอ้แล้วมาเชื่อผมเฉยเลยครับ โอ้ เอาแล้วครับ แม่ เกมจะพลิกอีกหรือเปล่าครับ พี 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 ที ระยองครับ จะเป็น double แชมป์หรือเปล่าครับเพื่อ We are the champion เซฟเพื่อไปต่อ sudden death ชี้จุดให้จาก รัศมีของวงกลมครับรอสักครู่ครับ เรียบร้อย We are the champion Marvel โอ้สุดยอดครับยินดีด้วยครับแชมป์ในรายการที่สองครับ วี พี จี ซี เอ ครับสองที่ห้าเป็นด้าน วี พี พี ดี ดี หลายสนามครับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณในด้านพี่ๆด้วยครับทั้งแปดทีมกันและ วี พี จี ซี FA Cup สองพันยี่สิบห้าครับไว้จะเจอกันในการมอบรางวัลครับขอบคุณด้านแฟนการขันด้วยนะครับเดินทางกลับกันโดยสวัสดิภาพนะครับไม่เจ็บไม่จนและขอบคุณด้านละพองเนระยองด้วยนะครับ standby งานกีฬาครับคืนนี้ครับ ไม่เจ็บไม่จนนอนกลับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับนอนหลับฝันดีและกลับราตรีสวัสดิ์ครับไว้เจอเจอกันใหม่ครับ